ครับ สวัสดีครับ ก็มีเสียงเรียกร้องเข้ามานะครับ ว่าให้ช่วย ทำคลิปอธิบายนะครับ เกี่ยวกับการต่อ ไฮเบรก นะครับ ไฮเบรก แล้วก็ ขาตั้งนะครับ ขาตั้ง สวิตช์ขาตั้ง เวลาขาตั้งแล้วให้มันตัดการทำงานนะครับ ทำยังไงนะครับ ก็ สำหรับเรื่องเรื่อง การดูสายนะครับ ผมได้อธิบายไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ ลองติดตามไปดู แล้วก็ มีบางท่านแจ้งว่า คลิปโฟกัสไม่ชัดนะ อันนั้นผมรับปากไว้ว่าเมื่อไหร่ที่คนติดตามครบ หนึ่งพัน ผมจะถ่ายให้ใหม่นะ ชัดๆเลยนะครับ จะโฟกัสทีละจุดเลย แล้วก็ ตอนนี้ก็ดูแบบนั้นไปก่อนนะครับ สำหรับการ test ตัวนี้นะครับ ผมผมไม่ได้ไล่สายเยอะนะ ผมเอาสายชุดที่ผมรู้จักอยู่แล้วนี้เลยนะครับ สายทั้งสองเส้นนี้เป็นสายสัญญาณนะครับ ปกติเส้นอื่นจะเป็นสัญญาณคู่กับกาวนะ จะเป็นสายสัญญาณคู่กับกาว นะครับ เนี่ยมันจะมีกาวเส้นหนึ่ง แล้วก็เป็นสายสัญญาณเส้นหนึ่ง กาวเส้นหนึ่ง สัญญาณเส้นหนึ่งนะ แต่มีแจ็คสีแดงนี้เป็นสายสัญญาณทั้งสองเส้นนะ แล้ว ในแล้วใน wire diagram ไม่ได้แจ้งว่าใช้งานอะไรนะครับ มันทิ้งไว้เฉยๆนะครับ ก็ผมก็ทำการต่อนะครับหนึ่งอัน นะครับ เดี๋ยวเราดูที่ขาตั้งก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็สมมติว่าเป็น สวิตช์ขาตั้งนะครับ มันจะมีสามปุ่มเห็นไหมครับ มันจะมี center อยู่ตัวหนึ่ง แล้วก็ พอเรากด กดเข้าไปนะครับ มันจะเชื่อมต่อไปข้างหนึ่ง แล้วก็พอเราปล่อยเนี่ย มันจะเชื่อมต่อไปอีกข้างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็เลือกใช้นะครับ เราก็เช็คใช้มิเตอร์เช็คว่าตัวไหนเป็นตัว center นะครับ แล้วก็ ตอนตอนดีดออกกับ เข้าเนี่ยนะครับ มันไปแตะขาไหนนะครับ เราจะใช้งานแบบไหนแล้วก็ จ้ำไปนะครับ อย่างตัวนี้ผมจ้ำคู่นี้ก็คือคือว่า ถ้าแตะนี่มันก็จะแตะคู่นี้จะแตะหากันนะครับ พอปล่อยปั๊บมันก็จะจากออกจากกันนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นระบบเกี่ยวกับขาตั้งเนาะ ขาตั้งเราก็เลือกขาออกมาสักอันหนึ่งครับ อย่างตัวนี้มันเป็น พี ซี สิบสี่ พี ซี สิบห้า นะครับ เราก็รู้อยู่แล้วนะครับ เราก็เลือกไปเลยอันหนึ่งนะครับ คราวนี้ตอนใช้ต่อกับรถจริงๆก็ไม่ได้มาจิ้มอย่างนี้นะครับเราก็ทำเป็นหัวแจ็คเสียบเข้าไปดีๆนะครับ เสร็จอีกอีกสายหนึ่งก็ต่อลงกาวนะครับ กาวก็ตัวรถมันก็จะมีกาวของมันอยู่นะครับแต่อันนี้ผมจะฝากกับกาว กาวของสายพวกนี้นะ อ่ะสายที่มันมัดรวมกันเยอะๆตัวนี้นะครับชุดนี้นะที่มันจำออกมาจากกันเนี่ยสีเขียวๆเทาๆเนี่ยนี่คือกาวนะครับ ผมก็จะฝากฝากกับกาวตัวนี้ อ่ะ คราวนี้ตัวนี้มันก็จะต่อข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งไปที่กาว ข้างหนึ่งไปที่สายพอร์ตที่เราจะใช้งานนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปดูที่ หน้าจอคอม อ่ะ ทีนี้เราก็ สมมติว่าสายสีแดงเมื่อแจ็คสีแดงเมื่อสักครู่นี้นะมันมีสอง มันมี พี ซี สิบ พี ซี สิบห้า นะครับแล้วก็ พี ซี สิบสี่ นะครับผมไม่แน่ใจว่าอันไหนแต่ตอนนี้ผมตั้ง พี ซี สิบสี่ ไว้เป็น side side stand นะครับขาขาตั้งข้างนะครับ สมมุติว่าเราตั้ง พี ซี สิบสี่ เนี่ยหรือ choice สิบสองเนี่ยนะครับ อันที่สิบสองเนี่ยนะครับ side stand เสร็จแล้วเรากดพาราไว้นะครับ แล้วมันก็ขึ้นไว้ to success ก็คือเขียนลงไปสำเร็จแล้วนะครับ เราก็ไปดูหน้า display นะครับ side stand ก็คือตรงนี้นะครับให้เราลองสังเกต ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นจุด อ่าโอเคแสดงว่าเสียบจากผิดนะ อ่าเราไปแก้ที่นี้ก็ได้แก้ที่ซอฟต์แวร์ดีกว่า อ่าเมื่อกี้มันที่ผมเสียบไปมันเป็น พี ซี สิบห้า เพราะฉะนั้นเราก็ไปทำ พี ซี สิบห้า ให้มันเป็น side stand ซะตัวนี้ก็เอาออก เอาไปเป็น choice ที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับทำการกดพาราไว้ ทีนี้เราก็ไปดูที่หน้า Display นะครับ สังเกตที่ ตรงนี้นะ Side Stand เนี่ยนะ เห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นจุดขึ้นมานะครับตรงนี้ขึ้นจุดขึ้นมาก็คือ ขาตั้งมันทำงานแล้วมันตัดการทำงานแล้วนะครับ แต่คราวนี้พอเราเอาขาตั้งขึ้นปั๊บ เอ่อตัวนี้ยังไม่ ยังไม่หาย ครับเราจะต้องทำการ ปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็เปิดใหม่นะครับ ปิดสวิตช์กุญแจ ตัวนี้ก็คือสวิตช์กุญแจนะ เนี่ยเราทำการปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็ เปิดใหม่นะครับ พอเปิดใหม่เสร็จปั๊บคำว่า side stand จะหายไป จุดตรง side stand ตัวนี้ก็จะหายไปนะครับ นี้พอเราตั้งขาตั้งไปใหม่เนี่ยขาตั้งก็จะมากดตัวนี้ใช่ไหม พอเรากางขาตั้งไปปั๊บมันกดปั๊บ เนี่ยมันก็จะขึ้น ขึ้น side stand แล้ว นะโอเคอันนี้คือวิธีการต่อขาตั้งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีสวิตช์ เราต้องมีสวิตช์ลักษณะเนี้ย นะครับ หรือที่เขาเรียกว่า micro switch นะครับ อันนี้ก็จะตัวใหญ่หน่อยนะครับมีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับแล้วแต่ว่าเราต้องการ ความแข็งแรงขนาดไหนนะครับตัวใหญ่มันก็แข็งแรงนะครับ หาวิธียึดวิธีติดตั้งกันเอาเอง นะครับพอขาตั้งมันมาปั๊บมันก็แตะอย่างเงี้ย พอเราดันขาตั้งออกมันก็ปล่อยออกนี่ครับอันนี้คือวิธีการต่อ ต่อไอ้ขาตั้งข้างนะครับคราวนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาทีนี้ต่อเบรกนะต่อเบรกไฮเบรกกับโลเบรกต่างกันยังไงอ่ะ ไฮเบรกกับโลเบรกต่างกันไงเบรกก็คือเบรกครับ หน้าที่ของกล่องก็คือว่าเมื่อเรากดเบรกปั๊บมันก็ต้องตัดการทำงานของมอเตอร์ใช่ไหม ไม่ว่าจะไฮเบรกหรือโลเบรกผลของมันก็คือการตัดการทำงานของมอเตอร์เหมือนกัน ถ้าเป็นเบรก อี บี เอส นะครับมันก็จะต้องทำการต้านการหมุนด้วยก็คือมีแรงต้านการหมุนให้ให้มันหมุน ช้าลงนะครับ อ่ามันก็จะ ทำงานเหมือนกันอีกนั่นแหละครับทั้งไฮเบรกทั้งโลเบรกเพราะฉะนั้นคำว่าไฮเบรกหรือโลเบรกมันไม่ใช่เบรกแรงเบรกค่อยนะครับ มันคือการเช็คสัญญาณแบบ high กับเช็คสัญญาณแบบ low นะครับ อ่าหมายความ low หมายความว่าไงหมายความว่ามันเช็คกับกาวครับ เช็คกับกาวข้างหนึ่งข้างหนึ่งต่อกาวอีกข้างหนึ่งต่อสายสัญญาณ นี้คือเป็น low สัญญาณ low เบรกก็คือกับกาวนะครับ แต่ถ้าเป็น high brake ก็คือเป็นสายสัญญาณกับสายไฟบวกนะครับอันนี้จะเป็น high brake แล้วก็ในระบบของรถนะครับในระบบของรถเนี่ยพอเป็น high brake แล้วมันจะใช้คู่กับ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นเราถ้าใช้กับระบบ high brake หมายความว่า รถเรามีการต่อระบบ สิบสอง โวลต์อยู่แล้วในระบบเลี้ยวระบบเบรกนะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับมันก็จะมีระบบตัวนี้อยู่แต่ถ้าเป็นจักรยานไฟฟ้าเนี่ยมันจะเป็นระบบ ที่มันใช้เทียบกับกาวนะครับซึ่งเป็นระบบโลเบรกนะครับ เมื่อสักครู่ขาตั้งไปแล้วนะครับเดี๋ยวชุดเดิมนี่แหละเดี๋ยวผมจะตั้งเป็นโลเบรกนะครับ เราก็ไปหน้าที่ port setting นะครับ ตรง ไปที่หน้า port setting นะครับ ตรงนี้นะครับ พี ซี สิบห้า นะครับ ตอนนี้มันเป็น side stand อยู่ใช่ไหมเราก็ไปที่ low brake นะครับ โลเบรก ใช่อันนี้เหรอ อ่านี่นี่นี่ยี่สิบแปดนี่นะครับ โลเบรกนะครับ ยี่สิบแปดนะครับ โลเบรกนะครับพอเรากดเสร็จปั๊บเราก็กดพาราไว้นะครับ มันก็ขึ้นไว้ to successful นะครับ ในสายเส้นเดิมเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้เราใช้เป็นขาตั้งข้างเนาะ side stand นะครับ ทีนี้เราจะมาใช้เป็นเบรกพอดีตัวนี้เราไม่ได้ยกเลิกมันก็เลยยังขึ้น side stand ค้างอยู่ เดี๋ยวไปที่หน้า port setting นะครับ side stand เอ๊ะค่ะแก้แล้วนี่นะไม่มี ไม่มี side stand แล้วโอเค เดี๋ยวถอดถอดแจ็คเจ็บใหม่ อ่ะโอเค อ่ะทีนี้เราก็มาดูที่ตรงนี้นะครับเป็นเบรก นะครับพอเรากำเบรกใช่ไหมฮะ สัญญาณเบรกมันก็จะขึ้นนะครับเป็นจุดตรงนี้พอเราปล่อยมันก็ดับนะครับอันนี้คือโลเบรกนะครับ แล้วคราวนี้ไฮเบรกล่ะมันต่างกันยังไงนะครับ ไฮเบรกเราจะต่อยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าพวกนี้ มันเป็นสายพอร์ตที่มาจากตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับแล้วตัวไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยมันรับแรงดันที่ห้าโวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นสายส่วนใหญ่จะทำงานที่ห้าโวลต์นะครับ สายที่ไม่ได้ทำงานห้าโวลต์มันจะมีสายที่ทำงานเฉพาะของมันนะครับ ก็คือหนึ่งสายสวิตช์กุญแจตัวนี้นะครับ ไปต่อกับเจ็ดสิบสองโวลต์นะครับ ตัวนี้ก็เข้าไปใน เข้าไปในชิปเหมือนกันแต่แต่ว่านะครับ มันก็จะมีตัวต้านทานนะครับเพื่อที่จะ ปรับให้แรงดันเนี่ยมันมันลดลงนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ตัวชิปมันทำงานได้นะครับ แล้วก็ สายสัญญาณออกตัวนี้นะครับ มันก็สามารถ ออกได้ทั้ง ทั้งห้าโวลต์แล้วก็ออกไป เจ็ดสิบแปดสิบ โวลต์นั่นแหละนะครับ แต่นี้มันเป็น output เนาะมันก็จะเป็นสายแยกต่างหากคือมันไม่ไปใช้รวมกับอย่างอื่น ถ้าสายพวกนี้เราสามารถที่จะสลับได้นะครับ เอาไส้นี้ไปทำงานอะไรก็ได้เหมือนอย่างเมื่อกี้แจ็คตัวเนี้ยนะครับ ทั้งที่ทั้งทั้งที่ผมไม่ได้เสียบใหม่เลยผมเสียบ เสียบช่องเดียวกันนะครับ ผมใช้เป็น ขาตั้งข้างก็ได้ใช้เป็นเบรกก็ได้นะครับจะใช้ข้างนี้ก็ได้นะครับ สลับได้แล้วก็ แต่พวกนี้รับแรงดันห้าโวลต์เหมือนกันนะครับ คราวนี้ไฮเบรกไฮเบรกก็คือเส้นนี้นะครับ มันรับแรงดัน สิบสองโวลต์นะครับเพราะฉะนั้นมันจะถูกทำขึ้นมาโดยเฉพาะของมันนะครับ มันไปใช้งานร่วมกับตัวอื่นไม่ได้นะครับอย่างสมมติว่าเอ๊ะไฮเบรกมีปัญหาแล้วเราไปใช้สายอื่นแทนได้ไหม มันมันใช้ไม่ได้นะเราก็ต้องต่อเป็นระบบโลเบรกไปนะครับ แต่ถ้าจะต่อเป็นระบบไฮเบรกจริงๆเราก็ต้องปรับแรงดันจากสิบสองมาเป็นห้านะครับ มันก็อาจจะใช้งานได้นะครับ เป็นไฮเบรกอาจจะใช้งานได้แต่ว่า ต้องต้องลดแรงดันจากสิบสองเป็น เป็นห้านะครับแต่ตัวนี้มันจะมีอุปกรณ์ลดแรงดันอยู่แล้วนะครับ พอเข้าไปในบอร์ดปั๊บเนี่ยมันจะมีตัวต้านทานปรับแรงดันจากสิบสองลงไปเป็นห้านะครับ ให้ไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยสามารถที่จะ อ่านสัญญาณตัวนี้ได้นะครับ อ่ะทีนี้เราต่อยังไง เราก็ปลดเราปลดแจ็คตัวนี้ออกมานะครับอันนี้นี่ผมปลดออกมาเลยนะ ผมก็เอาข้างหนึ่งนะครับ เสียบเข้าไปที่ นี่แหละ เสียบตรงไหนดี ตอนเสียบใช้งานเราก็ต่อเป็นแจ็คดีๆนะครับไม่ใช่มาเสียบอย่างนี้อย่างนี้มันชั่วคราวนะครับ แค่จะเทสสัญญาณให้ดู เสร็จแล้วอีกปลายหนึ่งตอนที่เราต่อโลเบรกเราเสียบกับกาวใช่ไหม เราไม่ต่อกาวแล้วเราจะต้องไปต่อกับ ไฟสิบสองโวลต์นะครับบวกสิบสองโวลต์ ตรงนี้ผมจะใช้ตัวนี้แทนนะ มันเป็นแบตเตอรี่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะครับก็ ตัวนี้ก็คือกาวนี่คือไฟบวกนะครับอันนี้ก็คือกาวนะครับนี่คือไฟบวก เดี๋ยวตัวสวิตช์ผมจะต่อเข้าเข้าที่สายบวกตัวนี้นะครับส่วนแล้วสายลบตัวนี้ล่ะใช่ไหมกาวตัวนี้ล่ะ ผมก็ต่อเข้ากับกาวของกล่องแหละครับเพื่อให้กาวมันเป็นกาวเดียวกันเพราะไม่งั้นมันก็จะอ่านสัญญาณไม่ได้นะครับ อันนี้ผมใช้ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือสายเส้นเดิมที่ผมฝากกาวนะครับ สายกาวก็คือสีเขียวๆเทาๆนี่นะครับ อันนี้ผมฝากกาวเข้าไปนะ อันนี้เป็นการฝากฝากกาวเข้าไปนะครับ เพื่อให้กาวมันเป็นกาวเดียวกัน อ่าแล้วก็ อีกด้านหนึ่งของตัวนี้ เมื่อกี้เราต่อไปที่ ไฮเบรกเนาะ ด้านหนึ่งต่อไฮเบรกด้านหนึ่งก็ต่อไฟบวกนะ ไฟบวกนะครับ ไม่ใช่กาวนะ สีแดงนี่นะครับ อ่า เราต่อไฟบวกกับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ อ่ะทีนี้ แล้วเราจะเซตยังไงหน้า port setting นะครับ เราก็ไปดู หน้า port setting นะครับ สำหรับขาตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นตัว พี บี ห้า นะครับ สายสีม่วงตัวนี้คือ พี บี ห้า ก็จะใช้ได้แค่ พี บี ห้า ตัวเดียว เพราะว่าสายนี้ก็จะถูกทำให้รองรับไฟ สิบสอง โวลต์เนาะ ส่วนตัวอื่นก็จะเป็นรองรับไฟ ห้า โวลต์ นะครับ เกือบทั้งหมดนะ เกือบทั้งหมดก็จะมี มีตัวนี้แหละที่ทำให้รับไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ซึ่งเราก็จะต่อเป็นไฮเบรกก็คือ choice ที่ สิบหก นะครับ นะครับ เนี่ย ตัวเนี้ย สิบหก เนี่ยนะครับ ไฮเบรกนะครับ เรากดพาราไว้นะครับ แล้วเราก็ไปดูที่หน้า display นะครับ อ่า ทีนี้ก็จะเป็น สังเกตที่ตรงนี้นะครับ เบรก อ่า นี่นะครับ แจ็คไม่แน่น อ่ะ นี่นะครับ เรากดเข้าไปปั๊บ ไฟตรงจุดตรงให้ตรงเบรกก็จะติดขึ้นมานะครับ พอเราปล่อยมันก็ดับนะครับ เพราะฉะนั้นความต่างมีแค่นี้ มีความต่างแค่การต่อเข้าไปเพื่อให้กล่องรู้ว่านี่คือเบรกนะครับ มันต่างกันที่ไฟเลี้ยงของตัวรถที่เราต่อนะครับ ว่าเป็นระบบ ต่อ สัญญาณพวกนี้ด้วยไฟบวกนะครับ หรือว่าต่อด้วยกาว ซึ่งถ้าอยู่ในพวกไอ้รถยนต์นะครับ หรือมอเตอร์ไซค์ พวกนี้จะต่อเป็นระบบไฟบวกนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แบตเตอรี่ที่มีอยู่แล้วก็คือ สิบสอง โวลต์นะครับ ส่วนจักรยานไฟฟ้าเนี่ยมันเพิ่งมาเนาะ แล้วมันก็ใช้ระบบการต่อโดย ต่อสัญญาณลงกาวนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องต่อเป็นระบบโลเบรกอีกระบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำไมจักรยานไฟฟ้าจะต้องใช้วิธีนั้นนะครับ มันก็เป็นวิธีที่ง่ายเพราะว่าจักรยานไฟฟ้าเนี่ยแรงดันในการขับมอเตอร์บางทีมันไม่เท่ากันเนาะ บางคัน สี่สิบแปด โวลต์ บางคัน หกสิบ โวลต์ บางคัน เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ แรงดันให้จ่ายมอเตอร์ไม่เท่ากัน แต่ยังไงกาวก็เท่ากันแน่นอนครับ ยังไงกาวก็คือกาวเดียวกัน เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะใช้ สี่สิบแปด โวลต์ หกสิบแปด เอ้ย หกสิบ โวลต์ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ ระบบเบรกตัวนี้ก็ทำงานได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณใช้ระบบเบรกที่ ไปอ้างอิงกับแรงดัน สี่สิบแปด โวลต์อย่างเงี้ย สมมตินะ เป็นบวก สี่สิบแปด โวลต์ พอคุณไปเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็น หกสิบ หรือ เจ็ดสิบสอง อันนี้คุณต้องแก้ไขระบบระบบของคุณทั้งหมด นะครับ แต่ถ้าคุณจะต่อเป็นไฮเบรกก็คือคุณต้องมีแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์เข้ามาต่างหากนะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ แต่ถ้าเป็นผมผมก็แนะนำว่าอยู่ที่ว่ารถของคุณเป็นระบบแบบแบบแบบไหนนะ ถ้าเป็นระบบ ต่อแบบบวก สิบสอง โวลต์ คุณก็เลือกใช้ไฮเบรกนะครับ แต่ถ้าต่อต่อเป็นระบบกาวคุณก็เลือกโลเบรกนะครับ มันไม่ใช่เบรกแรงหรือเบรกค่อยนะครับ มันก็คือเบรก เพียงแต่ว่ามันต่างกันที่ การเช็ค input นะครับ ว่าเช็คแบบ High Active หรือว่า Low Active นะครับ ก็คือ มันจะมีปฏิกิริยาเมื่อเมื่อสัญญาณเป็นบวก หรือมีปฏิกิริยาเมื่อสัญญาณเป็นลบเท่านั้นเองนะครับ ส่วนอย่างอื่น ลักษณะการเบรกการทำงานของเบรกก็เหมือนกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ